สวัสดีครับทุกคน วันนี้เพิ่งมาถึงครับ มาลองสปูน 5 กรัมนะครับ หน้าฝายที่มีแต่ใบไผ่ ใบไผ่ล้วนๆครับ ไผ่ก็เริ่มไอ้นี่นะครับ ใบไผ่เริ่มเยอะแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาลองตีตามร่องน้ำนะครับ สปูนรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับนะ มันลืง นี่ไงครับ เฮ้ย โอ้ เหยื่อ 5 กรัมนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่ครับ ปลาผมครับ สุดไหมครับ นี่ คิมิโนโตะมากเลยครับ ปลาตัวนี้ <laughs> ดูไซส์ปลาดิครับนะ นี่คือเหยื่อใหญ่นะครับ เหยื่อใหญ่ ขีดครีบหลังแล้วก็ขีดหางค่อนข้างชัดครับ สวยมากครับตัวนี้ครับ ถือว่าเป็นกระสูบที่สวยมากครับ กระสูบขีดที่สวยมาก แต่ว่าผมจะปล่อยมันไปครับนั่นนะ โอเคครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยมันไปนะครับ ตัวนี้เล็กเกินครับ ให้มันไปเติบโตก่อนค่อยมาเจอกัน โอเคครับ